ประเมินความสามารถของเจ้าที่ทดสอบอย่างไรให้สอดคล้องตามข้อกำหนดนะครับ มาฟังคลิปนี้กันครับ ในเรื่องของเจ้าที่ทดสอบนะครับนะเจ้าที่ทดสอบนะฮะ ซึ่งในข้อกำหนดที่ หกจุดสอง จะต้องมีในเรื่องของหลักฐานที่แสดงถึงความสามารถของเจ้าที่นะครับ ทีนี้ก็มีคำถามมานะครับว่า ในส่วนของเจ้าที่ทดสอบเนี่ยนะครับหรืออาจจะเป็นตำแหน่งอื่นที่เกี่ยวข้องในแลบนะครับ จะประเมินความสามารถของเขาอย่างไรว่าเขามีความสามารถ ที่เกี่ยวข้องกับวิธีการทดสอบหรือวิธีการสอบเทียบนะที่เขารับผิดชอบนะครับ โอเคนะฮะอันดับแรกนะครับเราต้องมีในเรื่องของการอบรมนะครับอบรมก่อนเลยนะ คุณต้องระบุนะครับว่าหัวข้ออบรมที่เกี่ยวข้องกับเจ้าที่นะครับมีหัวข้อไหนบ้างซึ่งหลักๆก็คือนะฮะ เรื่องของ Test Method Cal Method ที่เขารับผิดชอบนะครับวิธีการทดสอบวิธีการใช้เครื่องอะไรต่างๆนะ เป็นหัวข้ออบรมที่เกี่ยวข้องกับงานของเขานะครับก็วิธีการใช้เครื่องวิธีการทดสอบวิธีการอ่านค่านั่นนู่นนี่นะครับทีนี้ในการอบรมแน่นอนว่าส่วนใหญ่จะเป็นการอบรมแบบ on the job training นะ โอ เจ ที โดยหัวหน้างานหรือผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับซึ่ง โอ เจ ที มันก็เป็นการอบรมโดยที่ทางผู้สอนก็จะอธิบายในเชิงของทฤษฎีนะครับว่าเรื่องนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นไงบ้างนะครับและสองครับทดลองให้ดูนะปฏิบัติให้ดูครับทำการทดสอบทำการสอบเทียบทำการเซตเครื่องตั้งเครื่องทำการคำนวณนั่นนู่นนี่ให้ดูนะหลังจากนั้นก็ให้ผู้อบรม ทำตามนะทดลองทดสอบทดลองตั้งเครื่องทดลองคำนวณนั่นนู่นนี่นะครับ นะว่าหลังจากเทรนไปแล้วทำให้ดูแล้วและลองให้เจ้าที่ทำบ้างผลเป็นยังไงนะครับประเด็นคือคุณต้องมีหลักฐานในการประเมินนะครับหลักฐานในการประเมินอาจารย์แบ่งเป็นสองส่วนเนาะหนึ่งประเมินในภาพของทฤษฎีมีข้อสอบให้เขาทำนะครับนะอาจจะเป็นกขคงหรือเป็นถูกผิดนะครับหรืออาจจะเป็นเขียนตอบนะครับทฤษฎีเนาะซึ่งในส่วนของภาคทฤษฎีก็อาจจะมีสักสิบห้าหรือหรือยี่สิบข้อนะครับที่เกี่ยวข้องกับเทคนิคในการทดสอบหรือสอบเทียบนั้นนะครับนะข้อสอบคุณต้องนะกำหนดให้เหมาะสมนะครับให้ครอบคลุมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับนะในส่วนของภาคทฤษฎีสองครับในส่วนของภาคปฏิบัตินะนั่นคือ ในขณะที่ให้เจ้าที่ทำการทดสอบหรือสอบเทียบให้เราดูนะครับคุณควรที่จะมี checklist นะครับนะเช่นความถูกต้องความรวดเร็วการตอบคำถามนะครับในเรื่องของ เอ่อ การใช้เครื่องมือในเรื่องของอะไรต่างๆนะคุณอาจจะทำมาสักสิบข้อนะครับข้อละสิบคะแนนก็ร้อยคะแนนนะคุณก็ใช้ในการติ๊กนะครับว่าแต่ละข้อเนี่ยนะเขาได้เท่าไหร่นะครับรวมทั้งการประเมินผลโดยการเปรียบเทียบ พี ที ก็ได้นะครับนะเอามาเทียบ พี ที หรือหา Accuracy หา Precision ก็ได้นะ ดังนั้นนะฮะหลักฐานในการประเมินนะครับ ต้องมีทั้งสองส่วนทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะโดยเน้นภาคปฏิบัติเยอะๆเลยนะครับนะให้เขาทำให้ดูแล้วมีหัวข้อนะครับนะ checklist สิบ ข้อสมมุตินะอย่างที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้นะครับไล่เลยครับ สิบ ข้อ ความถูกต้องความเชี่ยวชาญนะฮะการตอบคำถามการคำนวณ การใช้เครื่องมือนะฮะระยะเวลาต่างๆนะครับนะรวมทั้ง เปรียบเทียบจับเปรียบเทียบผลภายในก็คือให้เจ้าที่สองท่านนะครับเอาผลมาเทียบเคียงกันหา E N ratio หา Z score นะหรือจัดทำ พี ที ภายในก็ได้นะครับ หรือทำการทดสอบนะครับเทียบกับ ซี อาร์ เอ็ม นะครับแล้วก็เอามาหาค่า accuracy หา precision เปรียบเทียบ F test T test นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหลักฐานในการประเมินการอบรมนะในส่วนของภาคปฏิบัตินะครับ นะโอเคนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับนะแยกเป็นสองส่วนเลย ทฤษฎีส่วนหนึ่งปฏิบัติส่วนหนึ่ง แต่ปฏิบัติไม่ใช่มองด้วยตาเปล่า แล้วประเมินเขานะ ต้องมีหัวข้อในการประเมินด้วยนะครับ นะสักสักสิบข้อนะครับนะรวมทั้งนะฮะ มีผลในการ judgment ที่เปรียบเทียบนะระหว่างภายในกันเองนะครับนะหรือทำ พี ที หรือ E N ratio หรือ accuracy precision test F test T test นะครับให้มันมี criteria ในการตัดสินด้วยนะครับ ก็จะเป็นหลักฐานที่แสดงถึง ความสามารถของเจ้าที่ทดสอบได้เป็นอย่างดี และสอดคล้องตามเงื่อนไขของ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ด้วยนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ